สำหรับคุณแม่บ้านยุคใหม่ที่ต้องดูแลครอบครัวไปพร้อมกับทำขนมและอาหาร ซึ่งปัญหาใหญ่ก็คือการเตรียมอาหารครับ ซึ่งต้องใช้เวลามาก เช่นการนวดแป้ง การตีเค้ก การจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นการหั่นผัก ซึ่งการเตรียมอาหารด้วยเครื่องเตรียมอาหารอเนกประสงค์นั้น ผ่านการรีวิวในโลกออนไลน์มาแล้วนะครับว่าเครื่องเดียวนี้ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่บดพริก บดพริกแกง หั่นซอยผักนวดแป้งตีเค้ก ไปจนถึงสามารถทำไอศครีมได้ด้วยเครื่องเครื่องเดียว ตัวเครื่องนั้นมีดีไซน์ทันสมัยน้ำหนักเบา ใช้งานง่ายและทำความสะอาดได้สะดวกง่ายดายยิ่งขึ้นครับ ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้เครื่องนี้แล้วการเตรียมอาหารของคุณจะลดเวลาลงได้ถึงครึ่งหนึ่ง สามารถทำอาหารได้มากขึ้นและยังมีเวลาเหลือให้ครอบครัวอีกด้วย การลงทุนให้อุปกรณ์ที่ช่วยประหยัดเวลาไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ทำให้คุณมีเวลาได้มากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่สนใจเครื่องเตรียมบดอาหารตัวนี้นะครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ